สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวไพ่ยิปซีนะคะก็จะมาทำนายดวงความรักนะคะของชาวราศีกันย์นะคะ ซึ่ง ชาวราศีกันย์นะคะ เราจะมาดูว่าเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างซึ่ง เราจะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ ในการทำนายดวงความรักนะคะ part แรกจะเป็นการทำนายดวงสำหรับ คนโสดนะคะ part ที่สองสำหรับคนมีคู่นะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตสับไพ่แทนชาวราศีกันย์นะคะแล้วก็ จะหยิบไพ่แทนนะคะสิบใบ เปิดอย่างนี้ก็ได้ สิบใบนะคะ เก้า โอเคค่ะสิบใบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์ความรักจะเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ใบที่สองสี่ถ้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ วันที่สาม The Sun The Sun นะคะใบที่สี่หนึ่งดาบ ใบที่ห้า หนึ่งดาบวันที่ห้าเก้าถ้วย ใบที่หก หนึ่งถ้วย The Sun กันหนึ่งถ้วย มีอะไรดีๆใบที่เจ็ดนะคะได้อัศวินไม้เท้า นี่ หนึ่ง เหรียญ สิบถ้วยว้าว ไปสรุปหนึ่งดาว อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใบแรกได้ไพ่หกถ้วย จริงๆตัวตนของคุณในไพ่คนโสดนะคนโสดคุณโสดอย่างมีความสุขนะคุณพร้อมที่จะเป็นคนที่ให้คนที่เป็นคนที่ จะช่วยเหลือ คนอื่นเสมอนะคะ จริงๆความถ้าดูไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่สี่ถ้วยคุณมีคนมามอบความรักให้มาหยิบยื่นความรักให้ตลอดเลยนะสี่ถ้วยอะค่ะ นะ คุณแต่ว่าคุณยังแบบ คิดและตัดสินใจอยู่ นะคะ และคนที่เข้ามาตอนนี้ถามว่าดีไหม ได้ไพ่เดอะซันอะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะให้คุณลองดูนะคะแล้วไพ่หนึ่งดาบด้วย คนที่เข้ามาเขาก็จะแบบ พยายามนะ มีอุปสรรคอะไรเขาก็จะพยายามนะคะ พยายามเข้ามานะคะ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่โสดนะ เขาอาจจะเคย เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเคย เคยมีครอบครัวมาแล้ว นะคะ แล้วเขาก็ครองตัวเป็นโสด อาจจะเข้ามานะคะ แต่ ลักษณะ ลักษณะว่า เขาก็อยากมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ เห็นไหม ได้ไพ่เดอะซัน ไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งดาบ หนึ่งเหรียญ มาหมดเลยนะคะ ครบเลยอะนะ ถามว่าคบกับคนนี้แล้วดีไหม ก็ดีนะ ปัญหาคือเขาจู่โจมคุณเร็วไป นะคะ เขาได้อัศวินถือไม้เท้า เขาอาจจะเข้ามาแบบ จู่โจมเข้ามาแบบ ไม่ทันให้คุณตั้งตัวนะ นะคะ เขาอาจจะใจร้อนไปหน่อย เรียกว่าใจร้อนไปหน่อยนะคะ ถ้าคุณเข้ามานะ ในคนโสดนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วดีไหม ถ้าพูดถึงว่า เข้ามาแล้วดีไหม ไพ่ใบสรุปมันไม่ค่อยโอเคนะ ไพ่ใบสรุปมันทำให้ สิบดาบ อาจจะมีการแทงข้างหลังกันหักหลังกันหรือว่าเข้ามาหลอกลวงนะคะ อันนี้เป็นได้นะคะสำหรับคนนี้เนาะ แต่ก็ให้คุณลองดูก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ คนคนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคนะ คนคนนี้ที่เข้ามานะ คนที่บอกว่า แต่ว่าคนนี้ ดี อัศวินถือไม้เท้าน่ะ เหมือนหนุ่มธาตุไฟเลยเข้ามานะคะ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยเข้ามาดีไหมดี มีเงินมีทองแล้วทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ฉะนั้น ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราเลือกได้เนาะ คุณกำลังเลือกคุณยังไม่ตัดสินใจ ฉะนั้นก็เลือกให้ดีๆนะคะ ถ้าคุณเลือกดีคุณก็จะได้ เดอะซัน ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เนี่ยไพ่สามใบที่เรียงกันตรงเนี้ย นะคะ เนี่ย เดอะซัน หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ สิบถ้วย ดีหมดเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าทำอะไรก็ดูดีๆนะคะ อ้าว เดี๋ยว จะเปิดไพ่นะคะ ให้เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าแนะนำว่าอย่างไรบ้างนะคะ ขอสามใบค่ะ โอเค ไพ่นางฟ้าแนะนำว่า สำหรับคนโสดชาวราศีกันนะคะ แนะนำว่า <laughs> ให้คุณ สร้างความรู้สึกโรแมนติกนะคะ แล้วก็ ในคน สร้างความโรแมนติกแล้วก็ รักษาครอบครัว สร้างครอบครัว นะคะ แล้วก็เปิดใจ ลองคุยดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเป็นอย่างไรเนาะ คือถ้าเราไม่เปิดใจไม่คุยเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนนี้ใช่ไม่ใช่นะคะ โอเค ก็สำหรับ คนโสดชาวราศีกันย์ก็ขอให้คุณเจอเนื้อคู่นะคะ แล้วก็ขอให้เจอคู่ที่ดีนะคะ แล้วก็ให้คุณตัดสินใจลองดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคนโสดค่ะ ต่อไป เราจะมาดูคนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่ค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง คนมีคู่นะคะ จะดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง การทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวม ฉะนั้น ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อ ความสนุกสนานเฉยๆนะคะ ไม่ต้องไปจริงจังซีเรียสมากนะ ในเรื่องของความรักนะคะ สิบใบนะคะ โอเค สิบใบ มีการแถมด้วย อ้าว มาดูความรักสำหรับ คนมีคู่ คนมีคู่ขึ้นมาไพ่พระขึ้นมาเลยนะคะ ไพ่พระสองถ้วย สองถ้วย ราชินีฮะ ราชินีดาบ นะคะ แล้วก็ หกไม้เท้า สี่ดาบ King of Wands ห้าเหรียญ The Sun ว้า The Sun ออกบ่อยแท้ Magician แสดงว่ามีอะไรดีๆแน่เลย อ่า ไพ่ใบสรุปนะคะ <coughs> ไพ่ใบสรุปออกมาค่อนข้างจะ เอ๊ะ คุณยังคิดไม่ตกหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรกมาดูนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant Hierophant ไพ่พระขึ้นมา ไพ่พระขึ้นมาใบแรกแสดงว่าเป็นไพ่พระขึ้นมาเตือนนะคะ ขึ้นมาเตือนว่าคนมีคู่ชาวราศีกันย์นะคะ จริงๆแล้ว คุณสองคนก็ยังรักกันดีนะคะสำหรับคนมีคู่นะ คุณสองคนยังรักกันดี ยังรักกันดี มีความรู้สึกดีๆกันอยู่อะนะคะ แต่ว่า ทำไมคุณ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังอะ คิดว่าตัวเองถูกไหม นะคะ ส่วนคู่ของคุณนะคะ เขาก็เป็นคนเอาการเอางานนะ เอาการเอางาน เป็นคนนิ่งๆ นิ่งๆ ไม่ค่อยพูดนะ แต่เขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกัน เพราะเขาก็เหมือนต่างคนต่างมีงานทำ แล้วก็ มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูงอะ ทั้งคู่เลย นะคะ แต่ผู้ชายก็จะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ไพ่พระเข้ามาเตือนนะคะ ปัญหาของพวกคุณเนี่ย สำหรับคนมีคู่นะคะ ปัญหามันขึ้นเรื่อง ห้าเหรียญ แสดงว่าปัญหาที่พวกคุณเจอตอนนี้คือเรื่องเงินทองนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองทำให้แบบ ไม่พูดจาการหันหน้าไปคนละทางหรือเปล่านะคะ อ่าลองหันหน้าคุยกันนะคะ หันหน้าคุยกันแล้ว ค่อยๆคุย คุยแบบมีสติ คุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เพราะว่าช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะคะ ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดเราต่างคนต่างทิฐิต่างคนต่าง ไม่คุยกันนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะ ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างไปนะคะ ฉะนั้นนะคะ ไพ่ใบถัดมาคุณได้ไพ่ The Sun The Sun นี่เป็นไพ่ที่ค่อนข้าง ดีที่สุดเลยแหละ นะคะ จริงๆ คุณมีไพ่ The Sun คุณอาจจะมีลูกที่ดี คุณยังมีลูกอยู่ ลูกที่ดี ลูกเป็นลูกดีนะคะ แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ The Magician ขึ้น แล้วไพ่ดีทั้งสองใบ แสดงว่าจริงๆน่ะ คุณลองอีก ลองมองอีกมุมหนึ่ง แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีนะคะ คุณยังมีสิ่งที่ดียังหลงเหลืออยู่นะคะ อ่า เรื่องเงินณสถานการณ์ตอนนี้พูดถึงว่า ทุกคนก็อาจจะแบบ ต้องต้องรัดเข็มขัดกันหน่อยนะคะ ไพ่ใบสรุปคุณได้แปดดาบนะคะในถ้าคุณเข้ามาดูแล้วคุณจะ คุณจะรู้แล้วละว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆอยู่ลองหันหน้าคุยกันนะคะไพ่สองถ้วยก็ดีนะคะ ไพ่สองถ้วยไพ่ The Sun ไพ่ The Magician นะคะ จริงๆคุณยังมีอะไรดีๆอยู่เยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันย์ จะมาดูว่าไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ขอสามใบค่ะ ไพ่บอกว่า ให้คุณลองหันหน้าเข้ามาใหม่นะคะ สิ่งไหนที่ มันผ่านไปแล้ว สิ่งไหนที่ผ่านมาแล้วก็ ก็อดีตหรือว่าสิ่งที่มันผ่านมาสิ่งที่เราไม่เข้าใจกันก็ให้มันผ่านไปให้เริ่มต้นชีวิตชีวิตใหม่หรือคำว่าเริ่มต้นใหม่คือ ทำเหมือนครั้งแรกที่เราจีบกันทำเหมือนครั้งแรกที่เรารักกันนะคะแล้วก็ทำเห็นไหม New Love คุณได้ First ได้ New Love นะคะแล้วคุณจะแฮปปี้มีความสุขนะคะชาวราศีกันย์ค่ะจบชาวราศีกันย์นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ